หรือมือปืนรับจ้างนะครับผม ซึ่งไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรนะ เควินไฟกี้ก็สั่งว่าต้องทำอย่างนี้นะ ห้ามทำอย่างนั้นนะ ต้องอยู่ในกรอบ ต้องไปในทิศทางนี้นะ ออกนอกกรอบไม่ได้ เควนติน ทารันติโน no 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 ผู้กำกับชื่อดังนะของฮอลลีวูดนะครับ เคยฝากผลงานไว้มากมายนะครับ ตั้งแต่ Pulp Fiction Jackie Brown นะครับผม Kill Bill Once Upon a Time in Hollywood Django Unchained Inglourious Basterds นะครับผม อันนี้ตัวอย่างนะครับผม แล้วเขาจะเกษียณตัวเอง เร็วๆนี้เลยนะครับ ถ้าเขากำกับหนังครบ 10 เรื่องนะครับผม เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะฮะเขาได้เปิดตัวหนังสือที่เขาเขียนขึ้นเองนะครับ หนังสือชื่อว่า Cinema Speculation นะครับผม แล้วก็มีสื่อนะฮะไปมากมายเลยนะครับ รวมถึงสาวกแฟนคลับของเขาด้วยนะครับ ในงานนี้ทาง Los Angeles Times นะครับ ได้สัมภาษณ์กับเควนตินนะครับผม ถึงงานผู้กำกับนะ ซึ่งเขานะฮะกำกับเรื่อยมาเลยนะฮะตลอด 20 ปีนะครับผมถึงความแตกต่างเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับผมรวมถึงปัจจุบันนี้งานผู้กำกับมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ เควนตินก็ตอบการให้สัมภาษณ์นี้ว่ามีความแตกต่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าหนังนะฮะมันเปลี่ยนไปนะครับผมเขาก็ยกตัวอย่างว่าอุตสาหกรรมทุกวันนี้นะ หนังของ MCU เนี่ยครองตลาดนะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมเขาก็พูดว่างานผู้กำกับประเภทนี้นะครับผมเป็นงานรับจ้างนะครับผมรับจ้างทั่วๆไปพนักงานรับจ้างเนี่ยหรือมือปืนรับจ้างนะครับผม ซึ่งไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรนะทำตามใบสั่งของโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะครับผมนั่นก็คือเควินไฟกี้นะครับผมเควินไฟกี้ก็สั่งว่า
That's pretty good.
ต้องทำอย่างนี้นะ ห้ามทำอย่างนั้นนะ ต้องอยู่ในกรอบ ต้องไปในทิศทางนี้นะ ออกนอกกรอบไม่ได้เควนตินก็บอกว่า งานอย่างนี้นะผมเขาไม่มีทางกำกับได้หรอก เขาไม่ทำแน่นอนนะครับผมเขาไม่ใช่ลูกจ้างเขาพูด เขาไม่ได้ต้องการงานทำแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นนะครับผมเขาไม่ทำแน่ เขาไม่มีทางไป เป็นพนักงานจ้างของ MCU เด็ดขาดนะครับผมนั่นแหละครับ แล้วในหนังสือ Cinema Speculation ที่เขาเขียนเนี่ยเขาพูดถึง ยุค 60 ด้วยนะครับผมที่ตอนนั้นนะฮะหนัง เพลงนี่ฮะที่มีการร้องเล่นเต้นรำเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากเลยสตูดิโอต่างๆในฮอลลีวูดเนี่ยก็ทำหนังประเภทนี้กันทั้งนั้นนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างงานชื่อดังนะครับผมเช่น Sound of Music นะครับผม ที่ใครๆก็รู้จักนะครับผมนี่นะฮะพอในยุคนั้นนะมันเฟื่องฟูเสร็จนะมันก็ต้องมีจุดตกต่ำนะครับผมเมื่อเข้าสู่ยุค 70 เนี่ย หนังประเภทนี้ก็ได้รับความนิยมลดลงนะเพราะทำมาเยอะนะครับ ผมแล้วก็
As I sound your signal, you step forward and give your names.
หายไปเลย นะฮะจากอุตสาหกรรม
Fräulein will listen carefully and learn their signal.
หนังของฮอลลีวูดนะครับผมประกอบกับมีผู้กำกับขึ้นลูกใหม่ขึ้นมานะครับผมเช่นฟรานซิสฟอร์ดคอปปูล่ามาร์ตินสกอร์เซซีสตีเฟนสปีลเบิร์กนี่ฮะ ที่เน้นการทำหนังแบบสมจริงนะครับผมระทึกขวัญอาชญากรรมดราม่าเข้มข้นแล้วก็ใช้ฝีมือการแสดง ของนักแสดงอย่างเต็มที่นะครับผมในยุค 70 เป็น New Wave ขึ้นลูกใหม่ขึ้นมา ในหนังสือเขาเขียนว่า
And Leo, who I
เขารอถึงวันนั้นไม่ไหวนะเขาอดใจรอไม่ไหวเขาอยากให้มันถึงเร็วๆเลย
Look, I'm just lucky where like they responded to
วันที่ หนังซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้
You had my curiosity.
มันจะเป็นเหมือนกับหนังละครเพลงในยุค 60 นะครับ ผม
I sent them a script to read.
เขารอวันนั้นไม่ไหวจริงๆเลยซึ่งเขามองว่ามันใกล้แล้วนะครับผมเวลานั้นใกล้จะมาถึงแล้วเขาคงได้เห็นกับตานะครับผมนี่นะฮะเควนติน ตารันติโนนะให้สัมภาษณ์ ในงานเปิดตัวหนังสือ Cinema Speculation ที่เขาเขียนขึ้นนะครับผมแล้วก็ทางสื่อ Los Angeles Times นะครับได้สัมภาษณ์เขาดูเป็นการสัมภาษณ์ที่เผ็ดร้อนแล้วก็แซ่บนะครับผมแฟน MCU เนี่ย ได้อ่านได้เห็นเขาสัมภาษณ์อย่างนี้นะก็ใจเต้นรัวๆนะครับผมว่าอนาคตนะฮะ หนังของ MCU จักรวาล MCU รวมถึง DC ด้วยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องติดตามดูกันนะครับอันนี้เป็นความเห็นของผู้กำกับชื่อดังเควนติน ตารันติโนนะที่เขากำกับหนังคนละแนวกันนะครับหนัง
Usually it's just
MCU หนังของเควนตินจะเป็นหนัง เดี่ยวนะครับผมไม่มีภาคต่อและเขาจะเขียนบทเองทั้งหมดเลยนะฮะ กำกับเองนะครับผมหนังมันก็คือหนังจากวิสัยทัศน์ของเขาเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe นะแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับคุณสามารถ ดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่นะครับตอนนี้เลยนะครับ